เอาละครับผมสวัสดีครับ ก็มาอยู่กันกับในเกม Home Sweet Home Survive นะ กับการรีวิวพร้อมกับแนะนำตัวละคร รอบนี้เราจะมาเป็นของนิภานะ ตัวละครขวัญใจใครหลายๆคน สาวน้อยมอต้นน่ารัก มอต้นหรอวะ น่าจะมอต้นแหละนะ โอเค ต่อไปเราก็จะไปดูประวัติของนิภากันก่อนนะ และประวัติของนิภานั้นก็คือ นักนิภานั้นน่ะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมนะ ในโรงเรียนหญิงล้วนแห่งหนึ่ง เธอเป็นเด็กฉลาดและมีความสามารถรอบด้าน เพียงแต่ว่าร่างกายของเธอนั้นน่ะอ่อนแอมาตั้งแต่เด็กเลยนะ นิภานั้นน่ะมีประสาทสัมผัสที่หกนะ โดยสามารถรับรู้ถึงวิญญาณ วิญญาณร้ายรอบๆตัวเธอได้นะ สาเหตุมาจากในตอนวัยเด็กอ่ะ เธอเคยจมน้ำนะ แต่เคราะห์ดีที่พี่ชายของเธอมาช่วยไว้ทัน ทำให้ผู้ใช้วิชาเดรัจฉานน่ะทั้งหลายนะ ต่างหมายปองในตัวเธอ และหาทางนำเธอมายังนิวรณ์แห่งนี้นะ โอเค นี่ก็คือประวัติของนิภานะ คร่าวๆ ต่อไปเราก็มาดู status ของนิภากันดีกว่า ไหน นิภามีพลังชีวิตหนึ่งนะ มีพลังกายสองและความชำนาญสาม ถ้าไปเทียบกับยูริแล้วก็จะมีค่าทุกอย่างเท่ากันเลย ยกเว้นแค่พลังชีวิตที่น้อยกว่านะ แล้วก็สำหรับถ้าเทียบกับติมแล้ว พลังชีวิตจะน้อยกว่าติม แล้วก็พลังกายจะเท่ากับ เออ จะน้อยกว่าติมนะ น้อยกว่าติมหนึ่งแต่ความชำนาญมากกว่า ถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับอ่องแล้วเนี่ย พลังชีวิตของนิภาเนี่ยด้อยกว่าถึงสามเลยนะ นิภามีพลังชีวิตน้อยมากเลย ซึ่งเท่าที่ผมดูแล้วนิภากับเจนเนี่ยเป็นสองตัวที่มีพลังชีวิตน้อยมากๆเลยนะ ค่าค่า stat ของนิภาก็พลังกาย เมื่อเทียบกับเจนแล้วเนี่ยพลังกายน้อยกว่าเจนสองนะ ความชำนาญเท่ากันเลย นี่เห็นไหม เจนพลังกายสี่แต่นิภาพลังกายแค่สองเองนะ ต่อไปเราก็มาดูทักษะเฉพาะตัวกัน โอ้โห เป็นภาษาอังกฤษเหรอ เท่าที่ผมจำไม่ผิดเนี่ย ทักษะเฉพาะตัวของนิภานะ จะทำให้มองเห็นผีอ่ะที่อยู่ในตอนวินวอล์กได้เป็นแบบควันลางๆขาวๆนะ แล้วก็สามารถมองเห็นผี อย่างนี้แบบให้เพื่อนเห็นผีด้วยได้เป็นเวลาเป็นออร่าแดงๆในจอนะ สำหรับความสามารถติดตัวของนิภา แล้วก็ทักษะต่างๆ ต้องอธิบายไหมอ่ะ อธิบายทุกคลิปเลย โอเค เผื่อใครหลงก็มาดูแค่คลิปเดียวเราก็จะอธิบายให้ฟังนะ โดย เอ่อ perk ที่หนึ่งเนี่ย ความสามารถทักษะที่หนึ่งนะ ประตูกระแทก เปิดปิดประตูหรือตู้อ่ะ โดนผีจะทำให้ผีมึนงงนะ อันที่สองคือกดย่อตัวลง จะทำให้พลังกายฟื้นเร็วขึ้น ฟื้น stamina เร็วขึ้นนั่นเอง อันที่สามคืออะดรีนาลีนนะ เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะ อันที่สี่คือผูกชำนาญสายสิญจน์นะ จะทำให้วางสายสิญจน์ได้เร็วขึ้นนั่นเอง อันนี้อันที่ห้าคือดวงดี คือมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาวุธที่เราใช้โจมตีผีจะไม่พังนะ โอกาสแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่อไปตาเหี่ยว ทำให้ skill check สมบูรณ์แบบ และความคืบหน้าได้มากขึ้นนะ เมื่อความเมื่อเราเช็ค skill check ได้สามอันความคืบหน้าเราจะเด้งเร็วขึ้นนะ เด้งมากขึ้นนั่นเอง ต่อไปก็สมาธิ skill ที่ combo กับตาเหี่ยวนะ เพิ่มโอกาสในคำในการทำ skill check สมบูรณ์แบบ โอเค มันจะทำให้หลอดเขียวๆใหญ่ขึ้นนั่นเอง ต่อไป skill นักล่าสมบัติจะทำให้เราเปิดกล่องใช้เวลาน้อยลงนะ เปิดกล่องเร็วขึ้น ต่อไป super superhero landing นั่นคือโดดจากที่สูงเราจะไม่ได้รับความเสียหายนะ แต่มี cooldown หกสิบ วิ ต่อไปก็ทนทาน ในหนึ่งเกมอ่ะ ถ้าเรามีเลือดมากกว่าหนึ่งอ่ะ แล้วเราถูกตีตายเราจะไม่ตายนะ แต่เราจะเหลือเลือดหนึ่งแทน แต่ว่าในหนึ่งเกมจะทำงานได้หนึ่งครั้งนะ โอเค นี่ก็ความสามารถคร่าวๆแบบรวดเร็วทันใจ ต่อไปก็เรามาเล่นน้องนิภากันดีกว่าโอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ห้องเล่นแล้วนะ อ่านายาม ออฟ นิภา แล้วก็ยูริ เจอกับผีหนึ่งตัวหนึ่งผีอะไรไม่รู้ ด่านโรงพยาบาลนะ ด่านโรงพยาบาลเนี่ยผมชอบกว่าด่านหนองน้ำนะ ด่านหนองน้ำมันดูแคบกว่าด่านโรงพยาบาลอ่ะ หรือผมคิดไปเองหรือเปล่า หรือเพื่อนๆคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ เออ อย่าเล่นนิภาสองคนสิ เออ ติมก็ได้นายามเหรอ ไม่เอานายามเอาติมอ่ะ อยากให้เล่นติมอ่ะ เพราะติมยังสู้ผีได้ดีกว่า เอ่อ เขาเปลี่ยน skin นะยาม อืม กดเถอะนะ จะได้ไปเลย จะได้ไม่ต้องรอนาน โอเค ขอบคุณครับ Alone Soldier ทหารที่โดดเดี่ยวอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านิภาของเราเนี่ยจะได้สวดไหม เพราะถ้านิภาได้สวดเนี่ยจะสวดขึ้นเร็วมากเลยนะ ผมไม่ได้ติด perk สายสวดมานะ ผมติดอะดรีนาลีนมากับ perk สมาธินะ ซึ่งมันจะทำให้หลอดสวดใหญ่ขึ้น โอเค ผมขอลงข้างล่างแล้วกัน เพราะผีอ่ะมาถึงแล้วเขาชอบขึ้นข้างบนนะ ส่วนใหญ่เลยอะที่ผมเห็นมานะ แม้แต่ผมเล่นเองผีก็ชอบขึ้นข้างบนนะหวังว่าผีจะไปข้างบน เพราะถ้าผีมาข้างล่างอาจจะเจอเราคนเดียวนะ โอเค เดี๋ยวผมหยิบกระติกน้ำมาก่อน ยังไม่รู้นะว่าเจอผีอะไร เอ้ย นั่นไงผี โอ้โห เจอเราเลยมาถึง ยังไงเขายังไง เขาจะเอายังไงกับเรา เขาไปออกประตูนู้นละ เราติ๊กให้บอกให้เพื่อนก่อนนะว่าผีอยู่ข้างล่าง ถ้าเขาทุบตัวนี้นะผมจะเดินเข้าไปเลย ยังไงดี เราเปิดหาไอ้นี่ก่อนแล้วกัน อือผีมาอีกแล้ว มาทางไหน มาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยนะ เปิดประตูไปดูดิ เขาน่าจะไม่อยู่แล้ว หรือเปล่า อุ้ยเขาอยู่ตรงหน้าผมเลย พอทุบประตูอ่ะ ปิด ยังไงทุบประตูนี้เข้ามาแล้ว ยังไง เฮ้ยเขาออกไปแล้ว คือเขาเป็นอะไรกับผมเนี่ยฮะ เขาต้องการผมให้ได้เลยใช่ไหม ผมคือข้างบนก็ได้ ในเมื่อเขาอยากจะเล่นอยู่ข้างล่างก็ เออผมเอากระติกน้ำดีกว่านะ กระติกน้ำชัวร์กว่า เสิร์ชหาของ เดี๋ยวเราค่อยไปสวดนะ เอ้ย มาอีกแล้ว มาบ่อยจังล่ะ เอ้ย เกือบ เข้าตู้ ดูดิจะหลอกเขาได้ไหม เอ๊ะ เขาต้องคิดว่าเราลงไปแล้วใช่ไหม เขาไม่คิดว่าเพื่อนๆ งั้นเราลงจริง วาร์ปไหม วาร์ปไหม เอาดิ ปิดประตูดัก ทุบทางนู้นแล้วเดินไปไหน เอ๊ะ นี่ เขาเป็นอะไรกับผมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาสวดผมไม่ได้มาจู๊เอาดิ ทุบเปล่า ไปดีกว่านะ เล่นเล่นกับเขานานเกินไปแล้ว เพื่อนสวดกันสบายใจเลยเนี่ย
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเจอผีแล้วเว้ย
มา เอ้ย มาอีกแล้ว เอ๊ะ ยัง นี่คือเขารักนิภามากเลยนะเนี่ย ปิดประตู ยังไง เอ้ย ไปไปไปเพื่อนจ๋าช่วยด้วย อือ เอ้ย อุ้ยโดน
เดี๋ยวเจอเลย
เขาไปแล้ว เขาไปแล้ว เขาไปไล่เพื่อนเราแล้ว เขาในที่สุดเขาก็ยอมปล่อยเรา อีสัตว์น้ำมนต์ใส่เลยแม่งมันไส้ ยังไงแอบดูดิ เขาจะโซนเหรอ ผมไปสวดที่อื่นเนี่ย เอ้ยกระติกน้ำของโปรดเลยเนี่ย มันใช่กระติกน้ำบอกว่าเครื่องดื่ม เปิดกล่องก่อนหาของหาของ เป็นอะไรเนี่ยผีเนี่ยเล่นนิภาทีไรเขาต้องรักเราจังเลย อืมไม้เอาไว้เคี่ยน อ่า ตรงนี้ขาด เอ่อ ขาดตะปูใช่ไหม ข้างบนสวดได้ เดี๋ยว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 ค่อยไปสวด โดนจ้วงเออเพื่อนเราเลือดแดงแล้ว หน้าแดงไปหนึ่งคน สายสิญจน์ สายสิญจน์ติดตรงไหนดีโอ้ยมียาอยู่ตรงนี้ ผมจะยังไม่เก็บยานะเพราะว่า เพื่อนเรามันอ่านี่ไงหน้าแดงออฟมาเก็บยาแล้ว โอเคทูบ ผีอยู่ข้างล่าง ผีอยู่นู่น ผมจะไปสวดอันนี้แล้วกัน ในเมื่อผีอยู่ทางนู้น เฮ้ยชิปหาย มันเก้าสิบเก้าพอดี ผมไม่เห็นผมไม่เห็นอันนี้ผมผิดที่ผมเองผมต้องขอโทษเลยจริงๆ เร่งเลยเร่ง เหมือนเพื่อนจะลากผีมาแถวนี้ ถ้าผมหันไปเจอผมสวนเลยนะเนี่ยมีเสียงพังประตูอยู่ใกล้ๆมากเลย โอเคเช็คสาม ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว อันนี้เราจะเช็คไม่ได้ถ้าเราเช็คแล้วมันจะเสร็จทันที เดี๋ยวเราทิ้งไว้ก่อนนะ กันเขาโซน ผีอยู่ไหนอ่ะ นิภาบอกว่าน่ากลัวจุงเบย เสียงโคตรน่ารัก
ป่านนี้เมียที่บ้านผมสาดมาแล้วมั้ง
เอ่อสายสิญจน์สายสิญจน์ ขึงไว้ตรงนี้ก่อนจะได้เป็นช่องทางหลบหนี ถ้าอันนั้นสวดเสร็จเนี่ยผมจะวิ่งไปสวดข้างหลังเลยนะ เอ่อเก็บแส้ของเรามาด้วยไม่ใช่แส้ไม้เรียว ตรงนี้มีช่องให้หนีอยู่ฝั่งนู้นล่ะทุบยางยางโอเคช่องหนีเยอะอยู่ ขอ เปิดอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะวิ่งไปสวด อืมเปลี่ยนไม้เรียวแล้วกันโอ้หนึ่งเหมือนกันเลย ตรงนี้มียานะติ๊กให้เพื่อนก่อน เฮ้ยจะเสร็จแล้วไปสวดอันนู้นเลย สวดสวดสวด โอ้วิ่งเหนื่อยว่ะ สวดสวดสวดนายามแซงโดนนายามแซง สวด โอเคเสร็จหมด ได้เวลาเอาคืนครับ ทีนี้เราต้องหาผีแล้วล่ะ ผีอยู่นี่
โดนไม่เจอเจอแต่ผี
นี่หวด หวดโดน เอาของหมด นี่แล้วกัน อืม โอ้ยเขาจะเล่นกับผม อุ้ยโดน
รอดไปจะรอดไหมเนี่ย
นายยามแทงหน่อย เขาหมัดเราแล้วเนี่ยเฮ้ยเราเปิดประตูปิดเปิดประตูติด ขังผีไว้ข้างใน แซ่ ไม่ใช่แซ่ไม่เลียว ไม่เลียวออฟตามมา ผีวิ่งไปนู่นแล้วผีวิ่งไปแล้ว เอ้ยไม่โดน เอ้ยเขาจะเขาจะหวดแล้วเขาจะหวดแล้วนายยามลบ
เกลียดผีเว้ย
เอ้ย เอ้ย เขาจะเอาเราให้ได้ เอ้ยจะ
ผีเท่ากับเงิน
ไปแล้ว หนีก่อนละ เขาเดือดอะไรกับเรานักหนาเนี่ยคนอื่นมีเยอะแยะเขาไม่เอา รักเราจริงๆเลยนะเรียบร้อยผีตายไปแล้ว โอเค เรียบร้อยครับสำหรับภารกิจรอบนี้ก็สำเร็จลุล่วงนะ นิภาก็ยังคงเป็นที่รักของผีอยู่ ตลอดเวลานะทุกเกม เล่นทีไรเป็นโดนไล่ก่อนตลอดเลย ดูคะแนนสิได้เท่าไหร่หูได้เยอะอยู่นะเนี่ย ห้าร้อยเนี่ย โอเคครับเพื่อนๆโอ้ผีเลเวลหนึ่งเองถ้าเราแกล้งเขาเราก็ขอโทษด้วยนะ สำหรับ อี พี นี้ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะถ้าชอบถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ก็ขอบ๊ายบายกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ